สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพาพี่น้องมากินบัวหิมะ จินสั่งมาจากในเพจนะจ๊ะ เห็นเขากินจินสิลอง ลองกินเบิ่งนะจ๊ะเนี่ยจินสั่งมา มา จินสิปอกแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจินปอกกันเนาะ โอ้ อันนี้มันจะเป็นแผลนิดนึง จินก็เห็นแต่เขากินนะจ๊ะเนาะ ไหนเรามาลอง ปอกแบบ เนี่ยพี่น้อง เนื้อมันก็จะเป็นสีเหลืองเลยนะจ๊ะเนาะ โอ้โห น่ากินมากเลย โอ้โห ฉับๆเลย สี เนี่ย สีฉ่ำมากเลยพี่น้อง โอ้โห เย็นๆเลยจินแช่เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าจินบ่ได้ ที่จริงเขาบอกว่าปอกแล้วต้องแช่น้ำมะนาว ล้างน้ำมะนาว โอ้ย กินแบบใหญ่ๆนี่เลย โอ้โห น่ากินมากเลยพี่น้อง น่ากิน กัดเลยพี่น้องมา อืม กินล่างขี้ดินออกแล้วนะจ๊ะเนาะ อืม หวานมากเลย อืม สีมันจะแบบ สีส้มๆ แซ่บมากเลยพี่น้อง กรอบหวาน อืม อร่อยมาก จินสั่งมา ห้าโล ที่จริงมันต้องเอาไปล้างน้ำ น้ำบักนาว อื้อหือ หวาน เย็นกรอบ อร่อยมาก มันจะเหมือนมันแก้วเลย อืม มันเป็นแบบยาเย็นนะพี่น้องเนาะ บัวหิมะเนี่ย ร้อนๆกินเย็นๆแบบชื่นใจนั่นน่ะ อืม จินซื้อมาห้าโล สองร้อยแปดสิบ ไซส์กลาง บ่แม่นไซส์ใหญ่เด้อพี่น้อง อืม หวาน อืม อร่อยมาก กินบ่ได้ล้างน้ำบักนาว มันก็เลยจะเป็นสี ออกคล้ำๆหน่อยพี่น้อง จะกรอบมาก เย็นๆเลย มันก็จะคล้ายๆมันแก้วจินว่ะ อืม จินเห็นเขากิน จินก็เลยแบบอืม ลองสั่งมากินเบิ่ง แซ่บพี่น้อง มันจะเย็นๆหวานๆเลย ถ้าแช่เย็นอยู่แล้วมันก็จะเป็นกรอบๆหวานๆเย็นๆเลยทีเนี้ย อืม อืม อากาศร้อนๆอ่ะสุดยอดเลย กรอบมาก หวานด้วย อืม <laughs> ก็จะมีหัวเล็กหัวใหญ่ ลองสั่งมากินมันเลยจะแซ่บๆ อร่อยมากเลย กรอบหวาน แช่เย็นก็จะกรอบหวานเย็นเลยพี่น้อง ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินบัวหิมะนะจ๊ะเนาะกรอบๆเลยเย็นๆเลยพี่น้องหวานๆเลยจินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ายังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่ค่ะ